หลังจากผัดหมี่ซั่วโชว์แล้วนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ก็ ให้ชมค่ะหมี่ซั่วจะใส่จานแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวโพด ปิ้งใน air fry ค่ะ อร่อยมากนะ ทาเนยเล็กน้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทานข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาตั้งเตานะคะ เปิดไฟปานกลางค่ะ เตรียมใส่กระเทียม ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ เห็ดหอม เห็ดหอมนี่น่าจะได้ละ เราขณะที่เรารอเตาให้มันร้อนเนี่ยนะฮะ ก็ค่อยๆร้อนแล้วก็ ตัดเห็ดหอมไปด้วย เห็ดหอมนี่ เห็ดหอมสดแถวนี้หาไม่ได้นะคะต้องเอาเห็ดหอมแห้ง แล้วก็มาแช่น้ำร้อนค่ะ แช่น้ำร้อนแล้วก็มาตัด นะคะมาตัด จะได้กินพอคำ นะคะพี่จุ๋มก็กำลังยืนตัดไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะกำลังตัดเห็ดหอม เดี๋ยวนะคะกระเทียมนั่นละเดี๋ยวจะใส่ หอมใหญ่ วันนี้เจอผัดแบบเจเลยค่ะ คือไม่ใส่ไข่ นะคะ เวลา ทานเพื่อสุขภาพนะฮะ มันก็อิ่มอยู่แล้ว นะคะพอกระเทียมหอมแล้วใช่ไหมฮะเราก็ใส่ เห็ด ชิทาเกะนะคะ กับ โคแจ๊กเข้าไปผัดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไป ซื้ออุปกรณ์ทำ สเตนกลาส นะคะเราก็มีนี่ค่ะเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว นะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซีอิ๊ว ตราภูเขาทองเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงคนอร์ เล็กน้อย แล้วเราก็ใส่เห็ดหอม ลงไปผัด เห็ดหอมเนี่ยมันจะมีน้ำของเห็ดออกมานะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อน จะทำให้อร่อยค่ะ นะคะ เห็ดจะให้กลิ่นหอม นะคะเห็ดจะให้กลิ่นหอม ผัดมันก็แค่เค็มปะล่ำปะล่ำนะคะ ถ้าจะให้อร่อยก็ใส่ ซอสพริกให้มันมี รสชาติขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ใส่เพราะว่ามันเป็นน้ำตาล พี่จุ๋มใส่นิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อยนึง นะคะ เราต้องผัดไปจนผักสุกค่ะเห็ดสุก นะคะเห็ดไม่ต้องสุกนะคะถ้าไม่สุกแล้วมันย่อยไม่ได้ ก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ นะคะปิดฝา เนี่ยน้ำเห็ดมันก็จะมีกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ เดี๋ยวตอนเสร็จจากนี้พี่ก็จะทำ น้ำพริกเห็ด <coughs> คือนี่เป็นการทดลองค่ะเคยทำน้ำพริกเผาเห็ดอร่อยดีเหมือนกันนะ ที่แรกก็เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ค่อยกินเจนะฮะแต่หลังจากที่มา เรียนกับหมอแบงค์ เรียนความรู้จากหมอแบงค์ รู้สึก กินอาหารผักๆมากๆนี่มันก็ดีนะท้องจะได้ถ่ายสะดวกค่ะ นะคะ เห็ดเริ่มอร่อยแล้วค่ะ อร่อยถูกใจ เดี๋ยวให้ผักสลบนิดนึง นะคะ ให้ผักสลบนิดนึง เห็นใช่ไหมคะให้ผักสลบนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่เส้นใส่ต้นหอมใส่พริกแต่งสวยๆพริกแดงอะนะฮะ นะฮะ ก็ ง่าย ไม่รู้สิคนอื่นเขา เนี่ยค่ะผัดอาหารไทยผัดง่าย ออกนะชอบกิน ค่ะ เหตุผลที่ต้องรอนิดนึงก็เพราะว่าต้องการให้เห็ดมันสุกค่ะ นะคะเพราะว่าเห็ดนี่ถ้าไม่สุกแล้วมัน ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ตอนนี้ไปได้อะไรอ่ะเนี่ย close cup white mushroom ค่ะ ได้มา2 อันเยอะๆเลย นะฮะ ชอบกินเห็ด พี่จุ๋มเป็นคนชอบกินเห็ด นะคะปกติจะผัดเห็ดใส่กระเทียม พริก แค่นี้อร่อยแล้วพริกไทย นะคะ กินง่าย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปนิดนึง นะคะใส่น้ำร้อนนิดนึง เพื่อให้มัน มีน้ำ เข้าไปคลุกคลิกกับ หมี่ค่ะ จะได้เสร็จสุกไวๆนะคะ ส่วนมาก เขาจะไม่ใส่อาหารลดหุ่นเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำมัน นะคะพี่จุ๋มก็ใส่หน่อยหนึ่งเพราะมันติดอะฮะมันเลิกยาก ก็หยุดอาหารทอดๆนะฮะ นานไปแล้วตั้งเป็นเดือนนะตั้งแต่กินถ้ากินปลาทอดตอนนั้นปลานิลทอดถูกไหมฮะ ก็หลายเดือนแล้วนะเป็นเดือนได้ ก็นานๆกินที่ ไม่ได้กินบ่อยๆหรอกค่ะของทอดนะถ้าไม่ชอบเท่าไหร่หรอก นะกินแล้วสุขภาพไม่ดีก็ไม่กินนะฮะ เนี่ยค่ะ ก็โอเคแล้วนะแล้วก็ใส่หมี่ หวังว่าวันนี้หมี่เส้นปานกลางนี้คงจะใช้ได้ คนจีนเนี่ย เขาชอบกินเส้นหมี่ยาวๆนะฮะ บอกว่ากินหมี่ยาวๆนี่ก็จะอายุยืน เมื่อกี้ลองกินเห็ดหอมแล้วอร่อยค่ะหอมอร่อย นะฮะ นี่ค่ะเดี๋ยวพอเส้นกับ ดิฉันเป็นคนชอบกินเส้น ชอบกินข้าวชอบกินเส้น กินแล้วมัน อิ่มแล้วมันสบายใจสบายท้อง นะคะตอนนี้ถ้าเราลดเนื้อนะคะหมูไขมันอะไรลงไปได้เนี่ยมันก็ลดความอ้วนอยู่แล้วเพราะหมูกับไขมันอะไรพวกนี้เนื้ออะไรพวกนี้มันมีไขมันเยอะ นะคะ ก็ กินบ้างนะฮะ ไม่ใช่ว่าตัดทิ้งไปหมดเลย กินอาหารไม่มีความสุข ก็ชีวิตก็ไม่สดใสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวลองชิมเส้นดูสิ เดี๋ยวก็จะใส่ไอ้นี่แหละค่ะ ใส่ต้นหอม ให้ลองเห็ดกับเห็ดใช้ได้ อร่อยค่ะ อาจจะต้องใส่เครื่องอีกนิดนึงที่มันจะ อ่อนไปหน่อยนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หน่อยเดียวพอ รู้สึกจะไม่ถึงเครื่อง ไม่ถึงอ่ะ เส้นหมี่ไม่เจอซีอิ๊วเลย นะคะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เนี่ยค่ะ ซอส เรียกอะไรอ่ะ sweet chili นะคะไทย sweet chili เนี่ยค่ะ จะใส่ต้นหอมก็สุกแล้ว ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ลอง ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนใช้ได้แล้วค่ะ ข้าวโพดอ่อนนะฮะแล้วก็พริกแดง เดี๋ยวพริกแดงเหลือไว้สักหน่อย พริกแดงนี่เราเหลือเอาไว้ตกแต่งหน้า noodle นะฮะ นี่ก็กินได้ 3-4 คนนะฮะผัดทีหนึ่งนะฮะ กินได้ 3-4 คน ตัวคนเดียวก็กินถ้วยหนึ่งค่ะนะฮะ ที่เหลือก็ถ้าลูกสาวอยากกินก็ทานนะคะเขาก็จะทำอย่างอื่นเสริมเข้าไปอีกนะคะดิฉันก็กินแค่นี้ มื้อเช้า ก็กินอาหาร กินอะไรวะเมื่อเช้า เมื่อเช้านึกไม่ออกอ่ะกินอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนึกออกก็จะบอก <laughs> กำลังผัด <laughs> เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจะ จัดใส่จานตักมาให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ